ครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงในส่วนของตัวที่หลายๆคนขอมานะครับก็จะเป็นตู้ EVO นั่นเองนะครับเนาะก็คือตู้ EVO เนี่ยมันจะเปลี่ยนในอีก 8 วันแล้วเนาะแล้วก็ในตู้ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นชุดนะครับแล้วก็ตู้ถัดไปเนี่ยผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็น skin ปืนก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปืน EVO ถัดไปเนี่ยจะเป็นปืนอะไรแล้วสีไหนแพงที่สุดสีไหนราคาถูกที่สุดและค่าสถานะของมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม นะฮะก็เป็นปืนกระบอกที่เท่าไหร่แล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันปืน EVO นะครับเพราะว่ามันมีปืน EVO แบบเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่สีแรกกันเลยนะครับผมสีแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ให้ทายอันนี้ให้ทายก่อนว่าเป็นปืนอะไรนะครับผมใครที่อ่านชื่อมันแล้วก็อ่านไปนะฮะอันนี้ก็เป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับผมก็เป็นท่าเปิดตัวดีกว่านะครับก็เป็นนกฟินิกซ์เนี่ยมาอยู่ในไข่นะครับผมเป็นแบบเป็นห่อเป็นไข่นกฟินิกซ์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แตกออกบูมเป็นโกโก้ครันช์นะครับผมแล้วก็มีปืนตัวนี้นั่นเองนะครับผมลักษณะปืนก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวดูตัวปืนนะครับผมตัวปืนก็เป็นลักษณะแบบหน้ายาวๆนะครับผมเป็นปืนเขาเรียกว่าปืนหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าปืนปิ้วๆนะครับผมเป็นปืนพาราฟอลนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นลายไฟแล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกับปีกนกเนี่ยออกมาด้วยนะครับผมดูดิเอฟเฟกต์นกเนี่ยมันจะออกมาเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเวลาถือเลยนะครับเน่เป็นสีขาวตัดกับสีส้มมีเอฟเฟกต์ไฟนะครับก็ถือว่าเป็นปืนที่แบบดูล้ำๆอนาคตหน่อยนะครับมันล้ำอนาคตมาหลายปืนแล้วแหละนะฮะค่าสถานะนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว damage บวก2นะครับผมเจาะเกราะบวก1แล้วก็ magazine -1นั่นเองตัวนี้ก็น่าจะเป็นสีที่แพงที่สุดน่าจะเดาได้จากท่าเปิดตัวนั่นเองถัดไปนะครับผมจะเป็นตรีมสายฟ้ากันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับปืนแรกเลยแต่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับแล้วก็ค่าสถานะคืออัตราในการยิงบวก1นะครับผมระยะบวก2แล้วก็ลบความเร็วในการ reload ออกไป1นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นค่าสถานะของสีที่แพงรองลงมานะครับก็เป็นแบบนี้เลยเป็นสีน้ำเงินนะครับผมตัดกับสีเหลืองแล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้าแบบเล็กๆน้อยๆไม่มีท่าเปิดตัวนั่นเองแล้วก็ถัดไปครับผมจะเป็นธาตุอะไรเนี่ยเป็นธาตุไฟหรือเปล่านะครับผมค่าสถานะก็เดี๋ยวขออนุญาตอ่านใหม่นะครับผมค่าสถานะก็เป็นตัว อัตราในการยิงบวก1นะครับผมแม่นยำบวก2แล้วก็ลบ magazine ออกไป1นั่นเองนะครับผมนี่เวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นลายปีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีส้มนะครับผมเป็นสีส้มแบบตัดกับสีเหลืองนะครับสีก็เป็นแนวๆนี้เลยเนาะถัดไปครับผมคาดว่าจะเป็นสีที่ถูกที่สุดนะครับผมก็เป็นสีเขียวแบบนี้เลยเอฟเฟกต์ก็เป็นออร่าสีเขียวแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆน้อยๆนะครับผม <laughs> ลิ้นพันกันเล็ดๆๆ นะครับผมก็เป็นสีที่ถูกที่สุดนะครับผมค่าสถานะก็เป็นระยะบวก1นะครับเจาะเกราะบวก2แล้วก็แม่นยำลบ1นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นค่าสถานะทั้งหมดของเจ้าปืน Parafal นะครับผม Parafal คือปืนไหนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะงงกันนะครับผม Parafal ก็คือปืนไหนวะเดี๋ยวนะ ปืนนี้นะครับผมก็คือหลายๆคนเนี่ยก็มีปืนมีชื่อเรียกของปืนที่ต่างกันนะครับผมปืนปิ้วปิ้วปืนแป๊กแป๊กอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ปืนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลากหัวสนุกนะครับเพราะว่าเม็ดที่2เม็ดที่3เนี่ยมันก็ขึ้นหัวแล้วเพราะว่ามันอัตราในการลั่นมันค่อนข้างที่จะช้า นะครับผมแล้วมันก็แรงด้วยนะครับผมปืนนี้คือแรงมากๆนะครับผม skin ที่มีอยู่ที่ผมใช้ก็จะเป็นอัตราในการยิง1นะครับเจาะเกราะ1แล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ออกไป1นั่นเองเน้นยิงไวแล้วก็เน้นเจาะเกราะนั่นเองเนาะก็สำหรับตัว skin ปืนนะครับผมที่เป็นตัว EVO เนี่ยผมก็คิดว่า ตัวเจาะเกราะแล้วก็ damage ที่เป็นตัวแพงเนี่ยมันก็ถือว่าดีนะครับผมมันก็ถือว่าดีเลยแต่ว่าตัวที่ถูกที่สุดก็ผมว่าไม่น่าจะแบบน้อยหน้ากันนะเพราะมันก็บวกเจาะเกราะถึง2เลยนะครับสายเจาะเกราะนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะถามว่าเจาะเกราะนี่มันดียังไงนะครับเจาะเกราะนี่มันช่วยทีมได้เยอะมากๆในขั้นตอนแบบว่าในเขาเรียกว่าอะไร moment ของการรุมยิงนะครับผมเจาะเกราะไวยิ่งเจาะเกราะไวปืนก็ damage เข้าเต็มไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสีที่แพงที่สุดเอามาให้ดูกันเลยนั่นเองนะครับเอฟเฟกก็จะเยอะกว่าชาวบ้านแล้วก็มีท่าเปิดตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็สีรองลงมาก็จะเป็นสีฟ้านะครับผมสีฟ้าก็เป็นแบบไหนเอ่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะอิเล็กโทรนนะครับผมอิเล็กโทรนเลยมีชื่อว่าอิเล็กโทรนนะครับผมเป็นลั่น1นะครับผมลั่น1ระยะ2แล้วก็ลบ reload speed หรือว่าความเร็วในการ reload เนี่ยออกไป1นั่นเองนะครับผมแล้วก็สีถัดไปก็จะเป็นตัวอัตราในการยิง1นะครับผมแม่นบวก2แล้วก็แม็กลบ1นะครับผมสีที่ถูกที่สุดก็เป็นระยะนะครับผมบวกทั้งระยะแล้วก็บวกในส่วนของตัวเจาะเกราะขึ้นมา2เลยผมว่าตัวสุดท้ายเนี่ยตัวถูกเนี่ยมันก็ดีนะมันก็ดีที่มันเจาะเกราะนะครับผมบางคนก็อาจจะชอบตัวนี้ก็ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้ก็แล้วกันนะครับผมก็อาจจะเป็นนะอาจจะเป็นตู้ skin ปืนที่เป็นตัว EVO ถัดไปนะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตัวชุดนั่นเองนะครับผมแต่ว่า ไม่แน่นะเพราะว่ามันมีตัว EVO เนี่ยออกมาอีกนะครับผมตัว EVO ออกมาอีกก็คือจะเป็นชุดที่มาคู่กับปืน Parafal ตัวนี้นี่แหละนะครับผมแต่ว่าก็ทางต้นสังกัดเนี่ยเขาบอกมาว่า ตัว Parafal เนี่ยจะเป็นปืน EVO เป็นตู้ถัดไปจากต่อจากเนี้ยอีก8วันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมลืมให้ดูพิมพ์เขียวปะ ผมลืมให้ดูพิมพ์เขียวปะเดี๋ยวนะ พิมพ์เขียวอยู่ไหนวะ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นพิมพ์เขียวหรือว่า Blueprint Immortal นะครับผมตัวนี้เลยนะครับก็เป็นรูปปืนของตัว Parafal ที่เป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวแพงที่สุดนะครับผมเป็นตัวสีส้มนั่นเองนะครับ นะครับท่านผู้ชมคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะแจกตัว500เพชรหรือว่า499เพชรไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้แจกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรายชื่อผู้โชคดีไว้ให้ในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ TikTok นะครับผมในตอนนี้เนี่ยคลิปที่ผมจะแจกคลิปล่าสุดเนี่ยมัน มันโดนละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมตอนนี้กำลังส่งคำขอไปอยู่นะครับผมถ้าหากว่าถูกลบเนี่ย ผมจะให้คนที่ได้ top comment ในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ใครที่ได้ผู้โชคดีนะครับผมใน YouTube ในคลิปนี้ก็ตอบกลับคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเติมผ่าน UID ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมนะครับผมในเซิร์ฟไทยในวันนี้ก็เหมือนว่าสินค้าสูงมันจะเปลี่ยนมาแล้ว2วันนะครับผมก็เดี๋ยวเราซื้อเป็นตัว225ขั้นไปเลยดีกว่านะครับผมนี่จัดไปเลยนะฮะ อ่ะ720เพชรนะครับผมก็เป็น225ขั้นพอดีนะครับผมก็เดี๋ยวเรารับของรางวัลไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสินค้าสูงของเดือนนี้นะครับผมสามารถซื้อได้ถึงวันที่30เลยนะครับผม30เลยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่เลยดีกว่านะฮะ อ่ะสำหรับใครที่ถามว่ามันคุ้มไหมนะครับผมสินค้าสูงซีซั่นนี้ผมมองว่ามันก็น่าเก็บนะครับผมสำหรับใครที่สะสมขั้นทองเนี่ยผมว่าน่าเก็บนะครับผมน่าเก็บเลยนะครับเพราะว่ามันก็สวยอยู่นะชุดผู้ชายนะครับผมชุดผู้ชายชุดผู้หญิงมันก็สวยอยู่แต่ว่าที่ขาดหายไปก็คือท่าทางที่มันไม่มีนั่นเอง ลองซื้อเป็นตัวอาหารสัตว์กันละกันนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงใหม่มันจะเข้ามาแล้วนะครับผมอ๋อพอซื้อปุ๊บก็จะหมุน ตัวนี้ได้ใหม่นะครับผมตัวนี้ได้ใหม่นะฮะ 85% โอ้เอาเรื่องนะ ได้มาในราคา240กว่าเพชรนะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะกิจกรรมนี้นะครับก็ซื้อไปเลยนะครับผมซื้อไปเลยสิครับบัตรสร้างห้องนะฮะ โอเคนะครับผมอันไหนที่ได้แล้วมันโอ้ 90% ครับผม 90% นะ เกินไปเป้านอน <laughs> ก็เดี๋ยวซื้อบัตรปืนไปแล้วกันนะครับผมโหกิจกรรมนี้เอาเรื่องนะคุ้มเอาเรื่องเหมือนกัน นะครับผมก็ถือว่าผมดวงดีนะเพราะว่าไอ้พวก50 60เนี่ยออกที่หลังหมดเลย นะครับผมถือว่าดวงดีนะถือว่าผมยังดวงดีอยู่นะก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกิจกรรม BTS กันดีกว่านะครับผมว่าผมจะได้ชุดไหนเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ชุดผมไม่ต้องสุ่มดีกว่าให้เดาดีกว่าให้เดาว่าผมจะเลือกชุดไหน ผมเคยพูดไว้หลายๆรอบแล้วนะฮะ ทายกันหรือยังคอมเมนต์ทายกันมาครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ทายกันมาครับผมคอมเมนต์หรือยัง คอมเมนต์ยัง เดี๋ยวผมจะกดแล้วนะ เลือกเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนี่ยผมชอบอ่ะผมชอบคือคนใส่เยอะมากๆนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่มีนะก็เหลืออีก2ชุดนะครับผมหลายๆคนน่าจะได้ชุดนี้แล้วมั้งเห็นบอกว่ามันล็อกชุดนี้นะชุดฟรีอ่ะ แล้วก็ตัว J-Hope นะครับผมก็ยังไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอกิจกรรมถัดไปมาก็แล้วกันนะครับผมนะก็สรุปแล้วก็คือฟรีชุดเดี่ยวนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็เอาชุดอื่นก็คือเสียตังค์หมดเลยนะครับผมก็สายฟรีก็ถือว่ามีชุดประจำตัวไปก็แล้วกัน1ชุดนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดที่ผมได้มาใหม่นะครับเขาเรียกว่ากล้ามโซ่ทองหรือเปล่าตัวนี้ที่เขาเรียกกันนะครับผมกิจกรรมวงล้อก็ถือว่าคุ้มนะ อยู่ได้ถึงวันที่8นะครับผมวันที่8เดือน4เลยใครยังไม่ไปสุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับผมคุ้มจัดๆผมบอกเลยกิจกรรมตัวนี้ นะครับแล้วก็ไดโนก็จินะครับผมท่านผู้ชมก็จิ 2D ใช่ไหมก็จิ 2D นะครับผมก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรม Collection นั่นเองนะครับผม Collection ก็เป็นตัวนี้เลยเป็นการสุ่ม 5 ครั้งนะครับผม 45 diamond นั่นเองถือว่าถูกนะผมว่าเอ้าออกแล้วเหรอ ออกแล้วเหรอไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อมันออกง่ายจังวะท่านผู้ชมมันออกแล้วเหรออันนี้คือมันออกแล้วใช่ไหมหรืออะไร เดี๋ยวนะ เอ้า มันคือออกง่ายแท้ละ ออกง่ายจังหวะท่านผู้ชมเฮ้ยมันถูกไปเปล่า <laughs> มันถูกไปเปล่าแล้วก็มีคอลเลกชันตัวนี้นะครับผมเป็นดิซี่ไดโนนะครับผมหรือว่าตัวกล่องศพนั่นเองนะครับผมเฮ้ยมันออกง่ายไปปะวะเมื่อกี้กดไปแค่ครั้งเดียวเองนะ อันไหนวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยวันนี้มาร์คมันดวงดีว่ะสุ่มได้ถึงวันที่7นะครับผม7เมษายนเลยคือแบบ8เอ้ยครั้งเดียวมันเท่าไหร่เมื่อกี้คือมันถูกมากๆเลยลด 49% น่ะ ถูกไปเปล่าวะ <laughs> คือแบบได้หมดเลยอ่ะกดทีเดียวอ่ะเกินไปเป้านะครับคุ้มเกินนะฮะ แล้วก็จะมีตัวกระทะใช่ไหมกระทะตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาแจกกันในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม299เพจแจกกันอย่างต่อเนื่องเลยประกาศผลในวันที่4นะครับผมวันที่4ตอนเช้าถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดนั่นเอง นะครับผมก็ กติกานะครับผมกติกาก็คือผมหมดเพชรกับเจ้าตัวก็จิ 2D เนี่ยไปเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์แล้วก็ คอมเมนต์จำนวนเพชรก็จิแล้วก็คอมเมนต์ว่าคุณชอบสีไหนสำหรับปืน EVO ที่ผมรีวิวกันในคลิปนี้แล้วก็ UID ชื่อ Facebook พร้อมชื่อตัวละครนะครับผมคอมเมนต์ให้ครบจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับผมถ้าหากว่าคุณเป็นผู้โชคดีนั่นเองและช่องผมแจกจริงไม่ได้แจกมั่วๆนะครับผมนะตัวนี้ก็เติมได้ถึงวันที่4นะครับเดี๋ยวจะมาประกาศผลวันที่4ตอนเช้าไม่ก็ตอนบ่ายประมาณนี้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ผู้โชคดีต้องมาตอบกลับคอมเมนต์ปักหมุดของผมด้วยเพื่อยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู